มาค่ะพี่ๆค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาอยู่กับแนนที่บริษัทเพชรยนต์อีกตามเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาไปดูนะคะ Toyota Altis เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าช่องนี้นะคะพี่ๆจ๋าแนนก็จะลงแต่ Toyota Altis นะ แต่ว่าเขาก็จะมีนะตั้งแต่ หนึ่งจุดหก นะคะ หนึ่งจุดแปด นะ แล้วก็ตัว Hybrid นะคะพี่ๆจ๋าก็สามารถดูกันได้เรื่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวแนนมาอัพให้ดูเรื่อยๆนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ บริษัทเรานะคะ เป็นบริษัทเพชรยนต์นะคะขายรถมือสองนะคะ หรือว่าเทิร์นรถก็ได้นะ แล้วก็มีในส่วนของบริการไทยพัฒน์ด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าท่านใดนะคะ ที่อยากจะมาใช้บริการนะคะ ในส่วนของไทยพัฒน์นี่เห็นไหมเปลี่ยนยางระบบเบรกแบตเตอรี่ช่วงล่างน้ำมันเครื่องนะคะ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะคะ สามารถทำได้นะอ่ะของเรานะคะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ พี่ๆจ๋าซื้อสด ได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยนะคะ ที่คันแรกนะ คันแรกนะคะ Toyota Altis นะคะ คันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด จี นะ หนึ่งจุดแปด จี ปี สองพันยี่สิบ นะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยสีขาวสวยๆ แบบนี้เลยนะ คันนี้นะคะ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะคะ มี daytime นะคะ มี running light นะ คันนี้กระจังด้านหน้าเป็นสีดำด้านนะคะ สีขาวสวยๆ แบบนี้เลยพี่ๆจ๋าเหลี่ยมสันฝากระโปรงนี่ไม่มีบุบลักยิ้มแน่นอนเหลี่ยมสันข้างตัวรถ ไม่มีบุบลักยิ้มเลยนะคะ คันนี้นะคะได้มือจับเป็น Smart Entry นะคะ ก็เป็น keyless นะ แล้วก็กระจกเป็นของแท้ของเดิมของ Toyota คันนี้นะคะ กระจกอ่ะขออภัยค่ะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ คนละสีกับตัวรถนะ คันนี้นะ วิทยุเดิมนะคะ มี แอร์นะคะ เป็นออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะ เบรกมือนะคะ ได้เป็นแบบยกนะพวงมาลัย multifunction เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะคะหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน พี่พี่สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันผ่อนอยู่ประมาณแปดพันนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ นี่ สวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึงนะคะ ด้านหลังนะ นี่ หนึ่งจุดแปด อี อ่ะขอไป หนึ่งจุดแปด จี นะคะพี่ๆ พูดผิดนะ อ่ะ คันนี้นะ เปิดจาก ด้านหลังได้นะคะ อันนี้ นี่ ด้านหลังกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋า ตัวนี้นะคะเรียกอ่าฝากระโปรงที่ด้านด้านท้ายนะ ก็ นี่เลยหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถอดไม่มีรอยขันประแจใดๆทั้งสิ้นนะร่องรางน้ำนี่ค่ะพี่ๆจ๋าสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย คันนี้เดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากรอไมล์นะ ในส่วนของล้ออะไหล่มีมาให้แล้วนะคะ เครื่องมือแม่แรงมีแบบครบๆนะสำหรับคันนี้นะ สวยๆเดิมๆทั้งคันพี่ๆจ๋าสีขาวด้วยนะ อ่ะ มีตัวเลือกให้เยอะเลยนะคะ สีขาวนะ แล้วก็ตัวนี้นะสีขาวเหมือนกันเลยนะ ใครที่เดาถูกว่าเป็นรุ่นอะไรนะคะ เดี๋ยวลองเปิดดูกันเหมือนคันเมื่อกี้เลยนะ แต่สำหรับคันนี้นะคะ ด้านในเหมือนกันเปียบเลย ก็เป็น หนึ่งจุดหก จี นะคะพี่ๆจ๋าคันนี้ หนึ่งจุดหก จี ปี ยี่สิบ เหมือนกัน ตัวนี้เลขไมล์แสนหกนะ คันนี้ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ได้เลขเลขไมล์พี่ๆเมื่อกี้แนนพูดผิด หนึ่งแสนไม่ใช่แสนหก นะคะ เลขไมล์ไม่ใช่แสนหก เลขไมล์เพียงแค่หนึ่งแสนหกพันพี่ๆหนึ่งแสนหกพันเมื่อกี้พูดผิดนะคะ ก็คือมองเลขผิดนี่แหละค่ะพี่ๆจ๋านะ ด้านในได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จริงๆตัวนี้นะคะ โทนสีดำหมดเลยนะ แต่ด้านนอกเป็นสีขาวสวยๆเลยพี่ๆมันจะตัดกันได้ดีเลยนะ สีขาวกับสีดำเขาก็อยู่คู่กันอยู่แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ นี่ภายในห้องโดยสารก็กว้างขวางเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายมากๆนะ นี่ใครที่แบบว่าอยากออกต่างจังหวัดนะสสบายเลยสำหรับคันนี้เครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะ อ่ะท่านใดนะคะที่อยากได้นะคะ รายละเอียดติดต่อแนนนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ด นะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะ ไอ ดี ไลน์ ก็เป็น N A R A W A N underscore หรือว่าขีดเล็กนะคะ N A N นะ ทั้งหมดเป็นตัวเล็กหมดเลยนะ คันนี้นะคะได้เซ็นเซอร์ท้ายมาด้วย แล้วมาพร้อมกล้อง พี่ๆจ๋าเดี๋ยวแนนเปิดให้ดู นี่ มาพร้อมกล้องถอยเลยพี่ๆ โอ้โห และด้านในทำไมแนนถึงต้องเปิดด้านในให้ดู เพราะว่าเนี่ย จะให้ดูเลยพี่ๆว่า ตัวเนี้ย น็อตหัวน็อตฝากระโปรงนะคะเม็ดอาร์คนี่ ด้านในพี่ๆดูดิแบนกลมเรียบเลยเห็นไหมสวยๆเลยไม่เคยชนหนักมานะพี่ๆซีลทางมะพร้าวสีเดิมสีเปลือกไข่ไก่นะคะ ถ้าสมมุติว่ามันโดนชนมานะพี่ๆตัวนี้นะเขาต้องเปลี่ยนซีลอยู่แล้ว คือซีลมันจะเปลี่ยนสีแน่นอนเลยนะ แล้วก็เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะคะ แล้วก็เป็นยางอะไหล่มีมาให้โอ้โหครบๆแบบนี้พี่ๆจ๋าหาได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลย แล้วก็ติดต่อมาหาแนนได้เลยนะคะ ใครสนใจรถนะ ไปดูสีบรอนซ์เงินกันบ้างนะคะพี่ๆ ใครหาสีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์เงินมีเยอะด้วยนะคะสำหรับอันนี้ก็ หนึ่งจุดหก จี เหมือนกัน แต่คันนี้ได้เป็นปี สิบเก้าเนี่ย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์มี Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้าเป็นสีดำด้านนะ ล้อก็จะเป็นล้อมาคู่ตัวนะคะ แบบนี้เลย สวยๆเลยนะคะ พี่ๆจ๋า มือจับเป็น keyless เหมือนกันนะคะ เป็นโครเมียมนะอ่ะแต่คันนี้นะคะ ถ้าตัวเครื่อง หนึ่งจุดหก จี เนี่ย เขาก็ในปี สองพันสิบเก้า นะ เขาจะเป็น two-tone แบบนี้นะคะ เป็นสีเทาตัดด้วยสีครีม หรือว่าสีเบจนั่นเองนะคะ ส่วนภายในเนี่ยเขาก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่เนี่ยแค่สมมุติเมื่อกี้ใช่ไหมพี่ที่พี่ๆดูคันแรกเนาะ ด้านในจะเป็นสีสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำ แต่คันนี้ด้านในเขาจะเป็นสีครีม มันจะทำให้สว่างขึ้นมาทันทีเลย พี่ๆเห็นไหม คันเมื่อกี้คือก็คือจะมืดไปเลยเพราะว่ามันเป็นสีดำนะคะ คันนี้นะคะได้เป็น Boot Start นะคะ Engine Start นะคะนี่ แค่ เหยียบเบรกนะคะแล้วก็กดสตาร์ทง่ายมากๆนะคะสำหรับท่านใดที่แบบว่าอยากเอาไว้ใช้งานแบบง่ายๆนะ รุ่นนี้ไม่มีแบบว่ากุญแจแล้วนะพี่ๆจ๋าเป็นแบบว่ากุญแจรีโมทนะคะเป็นระบบ Boot Start หมดแล้วนะคะ คันนี้ พี่ๆพาไปดูอีกคันหนึ่งนะคันนี้สวยเลยนะ หนึ่งจุดแปด Hybrid เอามาดู Hybrid กันบ้าง Hybrid ปี ยี่สิบ เลขไมล์แสนสองคันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะด้านหน้าเนี่ยสังเกตนะคะพี่ๆจ๋าถ้าเป็นตัว Hybrid นะ อ่าตัวด้านหน้าโลโก้นะเขาจะเป็นสีฟ้านะเขาจะเป็นสีฟ้าแล้วก็มีตัวไฟที่ด้านหน้านี้นะคะเขาก็จะเป็นสีฟ้าเหมือนกันนะคะไฟหน้าที่โปรเจคเตอร์นะคะมี Daytime Running Light นะคะแต่ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะในส่วนของกระจังด้านหน้าเป็นสีดำเงาสีขาวสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็เหลี่ยมสันฝากระโปรงนะสวยๆแบบนี้ โอ้โห แล้วก็มีโลโก้ไฮบริดติดอยู่ที่ด้านข้างนั่นเองแล้วบอกเลยว่ายางเนี่ยเป็นของมิชลินนี่ อันนี้คือ มากับรถเลยนะคะ คันนี้ เป็นยางของมิชลินแล้วบอกเลยว่ายางมิชลินเนี่ยเขารับประกันสิบปีนะคะพี่พี่จ๋าได้ยางปียี่สิบห้าโอ้โหยางใหม่ด้วยนะคะขนาดยางนะคะ สองศูนย์ห้าทับห้าห้าคันนี้ขอบสิบหกนะดอกยางร่องลึกมากๆนะคะพี่พี่จ๋าไม่ได้แบบผ่านการใช้งานมาเท่าไหร่เลยนะแล้วก็ในส่วนตัวโช้คนะคะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มสวยๆแบบนี้นะสีแต้มเดิมนี่ สีสีแบบว่าสีแต้มอะยังของของโรงงานนะคะยังอยู่นะคะ คันนี้เดิมเดิมๆเลยนะพี่ๆจ๋าเดิมๆทั้งคันนะฝากระโปรงหัวน็อตต่างๆเดี๋ยวเปิดดูรอยเม็ดอาร์คกันดีกว่า อยากให้พี่ๆได้ดูนะคะเพราะว่ามันเวลาพี่ไปซื้อรถมือสองเนี่ยคือเราก็ต้องดูนะ คันนี้นะ ถอดยากเหมือนกันเนี่ยอ่ะแน่นๆเลยพี่ๆจ๋าเม็ดอาร์ค อืมที่ไหนไม่ให้ดูที่นี่ให้ดูนะเรียงสวยแบนเรียบแบบนี้เลย นะ เวลาพี่ๆเข้ามาดูอ่ะ แนนก็จะบอกทุกครั้งว่าพี่ๆสามารถดูโครงสร้างตัวรถได้เลยนะแนนแบบว่าให้ลูกค้าเปิดดูได้เลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นไฮบริดนะ หนึ่งจุดแปด Hybrid แล้วเขาอ่ะมีที่วางแขนตรงกลางอันนี้เป็นในห้องโดยสารนะที่วางแขนตรงกลางมีที่วางแก้ววางขวดน้ำนี่หรือว่าที่วางแขนได้เลยนะแล้วก็ด้านหลังมีแอร์ นะคะห้องผู้โดยสารนะด้านหลังเขามีแอร์ด้วยแผ่นรองนะกันเศษดินเศษทรายมีให้ครบๆเลยสำหรับไฮบริดนะ หนึ่งจุดแปด นะคะพี่ๆจ๋า นี่ ด้านท้ายนี่ โลโก้ชัดเจนนะคะ Corolla Altis นะคะ Hybrid นี่เซ็นเซอร์ท้ายมีมาให้แล้วนะคะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามมีให้กระจกของแท้ของเดิมของ Toyota นะคะติดตั้งตัวไล่ฝ้าอยู่ครบเลยตัวไล่ฝ้านะคะอยู่ครบๆพี่ๆจ๋ายางมิชลินอ่ะไปดูอีกหนึ่งคันนี่ สีขาวเหมือนกันพี่ๆจ๋าอยากได้รุ่นไหนเอ่ยนะมีตัวไฮบริดนะคะ หนึ่งจุดแปด อี หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport ได้เป็นตัวท็อปมาพร้อมชุดแต่งสปอร์ตรอบคันนะ แต่ก่อนไปดูคันนู้นเรามาดูคันนี้กันก่อน คันนี้ได้เป็น หนึ่งจุดแปด อี นะคะ Corolla Altis ป้ายทะเบียน แล้วบอกเลยว่าคันนี้ ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน พี่ๆ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ไฟหน้าได้เป็นฮาโลเจน โอ้โห บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ คันนี้นะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เราจะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะพี่ๆจ๋าได้ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี ไปใช้งานนะ คันนี้ได้ปี สิบเจ็ด นะคะพี่ๆจ๋า ได้เป็นปี สิบเจ็ด เลย แล้วบอกเลยว่ายางเนี่ย เดี๋ยวนะ คันนี้นะ บอกเลยว่าได้ยางเนี่ย เป็นขนาด สองศูนย์ห้าทับห้าห้า ขอบ สิบหก นะ เดี๋ยวแนนหา ว่ามันเป็นยางปีไหนปี ยี่สิบสี่ นะ นี่ ได้ยางปี ยี่สิบสี่ พี่พี่จ๋า แล้วบอกเลยว่า ล้อแม็กนะ ได้เป็นทูโทนปัดหน้าเงาด้วย นี่ สวยๆเลยพี่พี่จ๋าสำหรับคันนี้นะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ใครตามหาอยู่รีบจัดเลย นี่ แคปหน้าจอมาได้เลยพี่พี่จ๋า อยากได้คันไหนนะคะ ไปดูคันต่อไป คันนี้นะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บอกราคาก่อนเลยนะคะ เป็นตัวท็อปนะคะ จี อาร์ Sport นะ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์มี Daytime Running Light มาพร้อมไฟตัดหมอกและชุดแต่งสปอร์ตรอบคันนะ คันนี้เป็นตัวท็อปนั่นเองพี่ๆจ๋า และส่วนกระจกนะคะ เป็นคนละสีกับตัวรถนั่นเองนะ กระจกคนละสีกับตัวรถนะคะ คันนี้ได้เป็นสีขาวมุก แล้วบอกเลยว่าได้ยางของ Bridgestone นะ ล้อแม็กเป็น two-tone ปัดหน้าเงานะ กระจกคนละสีกับตัวรถ แต่ว่ามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวนะ ในส่วนของมือจับ สีโครเมียมนะ ด้านในเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงแบบนี้เลย แต่ว่ามันจะไม่ใช่สีแดงแบบว่าแดงแป๊ดนะคะ แบบ ไม่ใช่สีแดงแบบแดงสดนะอ่ะเป็นสีแดงแบบเลือดนกนะคะ พี่ๆมาพร้อมจอแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคันนี้นะคะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็มีเบรกโฮให้ด้วย พี่ๆจ๋าคันนี้สวยมากๆนะคะด้านในนะพวงมาลัยได้เป็น multifunction คันนี้ก็ได้เป็นระบบ Boost Start แล้วเหมือนกันนะคะ คันนี้น้ำมันล้วนแต่ได้ตัวท็อป ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ สวยๆ งามๆเลยพี่ๆจ๋า ใครสนใจรีบจัดเลยนะสำหรับคันนี้ไปดูห้องโดยสารกันนิดนึงเอ๊ ห้องโดยสารบอกเลยว่าไม่แพ้ Hybrid เมื่อกี้เลยพี่ๆจ๋า Hybrid มีตัว ที่วางแขนตรงกลาง คันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะแล้วก็มีแอร์เหมือนกันเลยพี่ๆจ๋าใครไม่ชอบ Hybrid เอาน้ำมันล้วนไป ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ตัวท็อปแล้วบอกเลยว่าชุดแต่งนี่คือรอบคันจัดมาให้เต็มๆเลยนะคะลงล้อแล้วเรียบร้อยเลย ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์ด้านท้ายนะคะไฟเบรกดวงที่สามกระจกก็เป็นของแท้ของ Toyota แล้วบอกเลยว่าคันนี้มีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้สองจุดนี่ ให้ดูเลย จี อาร์ Sport พี่ๆจ๋า นี่ ไฟเบรกดวงที่สามมีให้ อ่ะ ให้ดูหัวน็อตฝากระโปรงท้ายนี่ไม่มีรอยขันประแจใดๆทั้งสิ้นพี่ๆสวยๆเลยนะร่องรางน้ำอยู่แบบครบๆแบบนี้นะ ไปดูยางอะไหล่นิดนึงนี่ ไม่คาดคิดว่าจะมีนะพี่ๆก็มีนะยางอะไหล่มีแบบครบๆนะ คันนี้ ยางอะไหล่ครบเครื่องมือแม่แรงมีครบนะซีลทางมะพร้าวซีลเดิมสีเปลือกไข่ไก่แน่นอนพูดทุกคลิปนะคะพี่ๆจ๋าว่าเป็นซีลเดิมแล้วบอกดูเลยว่าเม็ดอาร์ค เป็นทรงกลมแบนเรียบสวยงามแบบนี้นะคะถ้าชนหนักมานะบอกเลยพี่ๆมันจะไม่เป็นรูปเป็นทรงแบบนี้หรอกมันจะต้องบิดต้องเบี้ยวสีต้องเพี้ยนแน่นอนเนี่ยสำหรับใครที่ ไม่ไว้ใจหรืออะไรอย่างใดถ้าเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์นะคะพี่ๆจ๋าทางเซลล์เนี่ยเขาก็จะแนะนำให้ดูรถด้วยว่ารถมือสองไม่ผ่านการชนมาเนี่ยดูอย่างไรนะและพี่สามารถเอาไป search ใน Google อินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะว่าจริงไหมนะคะอันนี้เรามีข้อมูลให้ลูกค้านะคะอย่างแบบว่าล้ำลึกเลยนะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ Toyota Altis นะของเรานะคะมีในสต็อกมากกว่า สี่สิบ คันนะคะตอนนี้นะท่านใดสนใจนะคะติดต่อมาหาแนนได้เลย ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ด นะก็วันนี้นะคะพี่ๆจ๋าหาข้อมูลนะคะผิดพลาดประการใดแนนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเดี๋ยวฝากพี่ๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้แนนด้วยนะคะเดี๋ยววันอื่นนะคะเรามาเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ